สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้มาพบกับครูทรายนะคะ ในหัวข้อโลกของเราค่ะ อันดับแรกครูก็จะพูดถึงโครงสร้างโลก ภายนอกก่อนเนาะ ลักษณะของโลกภายนอก โลกเราเนี่ยเป็นทรงกลม แต่ว่าก็ไม่ได้กลมเป๊ะ เขาเรียกว่ากลมแบบกลมแป้น ถ้าจะเทียบลักษณะภายนอก มีคนเปรียบเทียบว่าเหมือนผลส้มค่ะ ผลส้มเป็นยังไงนักเรียนนึกออกไหม ผลส้มก็คือ อ้าวเบี้ยว ผลส้มก็คืออย่างนี้ เส้นผ่านศูนย์กลางแนวดิ่งนะคะ จะสั้น สั้นกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางแนวนอน เหมือนกับเราสามารถบีบมันไว้ได้อย่างนี้ ถามว่าสั้นมากกว่ามากไหม ไม่มากค่ะ ไม่กี่ร้อยกิโลเมตร แต่ว่าก็ไม่ได้มีรัศมีที่เท่ากันในทุกด้านอย่างที่ตอนเด็กๆเราเข้าใจเนาะ แล้วโลกเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวเคราะห์สีน้ำเงิน เพราะว่าถ้ามองมาจากดาวเทียมเนี่ยจะพบว่ามีสีน้ำเงินเนื่องจากมีน้ำเป็น องค์ประกอบเป็นส่วนปกคลุมอยู่มากนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่นักเรียนต้องรู้ก็คือโลกของเราเนี่ยประกอบด้วยระบบใหญ่ๆทั้งหมด4ระบบด้วยกัน 4ระบบนั้นได้แก่อะไรบ้าง 4ระบบนั้นก็ได้แก่บรรยากาศ บรรยากาศคืออะไรคะ บรรยากาศก็คืออากาศทั่วไปที่ห่อหุ้มโลกนะคะ ส่วนที่เป็นธรณีภาค ธรณีภาคก็คือส่วนที่เป็นพื้นผิวโลกนั่นแหละ ประกอบด้วยดินหินแร่ สิ่งก่อสร้างทั้งหลาย ในกรณีนี้นี่หมายรวมถึงทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ต่อไปก็คืออุทกภาค อุทกภาคก็จะเป็นแหล่งน้ำค่ะ แหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำเค็ม แหล่งน้ำจืด แหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือแหล่งน้ำที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติก็ได้ และสุดท้ายก็คือชีวภาคค่ะ ชีวภาคก็จะเป็นในส่วนของสิ่งมีชีวิตนะคะ รวมทั้งพืชและสัตว์ ซึ่งทั้ง4ระบบนี้จะมีความสัมพันธ์กับดินฟ้าอากาศ แล้วก็การดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตในโลกใบนี้นะคะ อีกหัวข้อหนึ่งที่เราต้องรู้นะคะ เป็นพิเศษก็คือในส่วนของโครงสร้างโลก โครงสร้างโลกเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ได้พยายาม สืบค้นว่าโลกของเราจริงๆแล้วเนี่ย ข้างในมันเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือภาพตัดขวางของโลกเนาะ ก็จะมีตรงนี้ ในโครงสร้างโลกเนี่ย ถ้ามีคนเปรียบเทียบโลกแต่ละชั้น เขาก็จะเปรียบเทียบ อันนี้เป็นลักษณะ ตรงนี้คือผิวหน้าตัดของมันนะลูก อันนี้คือพื้นผิวโลกภายนอก ครูวาดงี้ตัดขวางมาเพื่อให้ดูลักษณะภายในของมัน มีคนเปรียบเทียบโครงสร้างภายในของโลกเหมือนไข่ เหมือนไข่ข้างใน บางคนก็บอกว่าเหมือน อะไรดีล่ะ เหมือนเฟอเรโรอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ครูก็จะมาดูอธิบายให้ว่าแต่ละชั้นน่ะมันมีลักษณะยังไง ทำไมเขาถึงเปรียบเทียบเป็นไข่ เปรียบเทียบเป็นขนมอะไรต่างๆ โลกของเรานะคะ แบ่งออกเป็น3ชั้นใหญ่ๆด้วยกัน ชั้นแรกก็คือเปลือกโลก เปลือกโลกคือบริเวณไหนคะ เปลือกโลกคือนี่แหละ บริเวณรอบนอกทั้งหมด บริเวณนี้ เปลือกโลก เป็นส่วนที่บางที่สุด ถามว่าบางแค่ไหน ต้องจำไหม ไม่ต้องจำก็ได้ค่ะ แต่ว่าให้รู้ไว้ว่า หนาไม่เกิน100กิโลเมตร หลัก10กิโลเมตรแค่นั้นเอง เป็นเปลือกบางๆ ถ้าจะเทียบกับไข่ก็เหมือนเปลือกไข่ นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเนื้อโลก เนื้อโลกคือตรงกลาง เนื้อโลกคือส่วนที่เป็น ตรงกลางตรงนี้ เนื้อโลก ในส่วนนี้จะมีหินหนืดอยู่ นะคะ หินหนืดหรือที่เขาเรียกว่า mantle นั่นเอง หินหนืดเขาเรียกว่าแมกมา แต่ว่าเนื้อโลกเนี่ยเขาเรียกว่า mantle ตรงนี้นะคะคือเนื้อโลก mantle แล้วก็ ข้างในค่ะ ข้างในอันนี้คือแก่นโลก แต่แก่นโลกเขาก็จะแบ่งเป็น2ชั้น คือแก่นโลกชั้นในกับแก่นโลกชั้นนอก ครูขอขีดรวมกันตรงนี้ไปเลย อันนี้คือแก่นโลก นะคะ มาดูกันทีละส่วนค่ะ อันดับแรกคือเปลือกโลก เปลือกโลกเนี่ยมี เขาแบ่งออกเป็น2ชั้นด้วยกัน เปลือกโลกเป็นชั้นนอกสุดเนาะ เป็นชั้นนอกสุด เป็นส่วนที่เรามองเห็นนั่นเอง แต่เขาแบ่งเปลือกโลกออกเป็น2ชั้น จริงๆเรียกได้หลายอย่าง เปลือกโลกส่วนบนกับเปลือกโลกส่วนล่าง หรือเปลือกโลกชั้นนอกกับเปลือกโลกชั้นในก็ได้ ครูขอเรียกชั้นนอกแล้วกันนะ ชั้นนอก กับชั้นใน ก่อนที่ครูจะอธิบายว่า2ชั้นนี้ต่างกันยังไง ครูขอถามก่อนว่า ส่วนที่เป็นทวีป ส่วนที่เป็นพื้นดิน ส่วนที่เรามองเห็นนะคะ ควรอยู่ในส่วนเปลือกโลกชั้นนอกหรือชั้นใน ชั้นนอกเนาะ ถูกไหม มันอยู่นอกสุดปกคลุมในส่วนผิวบนสุด ดังนั้นส่วนที่เป็นทวีปหรือเปลือกโลกชั้นนอกเนี้ย มันก็จะมี หินชนิดหนึ่งที่เป็น องค์ประกอบหลักสำหรับเปลือกโลกชั้นนอกนี้ เขาจะเรียกว่า ไซอัล SIAL เดี๋ยวเรียนปลายภาคหนูจะรู้ว่า SIAL นี้ย่อมาจากอะไร ครูอธิบายเพิ่มเติมคร่าวๆก่อน Si ย่อมาจากซิลิคอนค่ะ ชื่อธาตุ Al ย่อมาจากอลูมิเนียมค่ะ ในขณะที่เปลือกโลกชั้นในหรือเปลือกโลกส่วนล่าง จะเป็นในส่วนของเปลือกโลกที่เรามองไม่เห็น ก็จะเป็นชั้นหินแข็งใต้มหาสมุทร หรือเป็นชั้นหินแข็ง ใต้เปลือกโลกใต้ทวีปนะคะ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะจำเป็นเปลือกโลกใต้มหาสมุทรเนาะ เพราะว่าเรามองไม่เห็นใต้น้ำ คือในมหาสมุทรอะค่ะเป็นน้ำใช่ไหมคะ แต่ว่าใต้น้ำลงไป ไม่ได้จะเป็นชั้นนี้นะ ไม่ได้เป็นชั้นเนื้อโลกเลยนะ แต่จะมีชั้นเปลือกโลกบางๆ เป็นชั้นหินแข็งอยู่ เราเรียกชั้นนี้ว่าไซมา ไซมาย่อมาจากอะไรลูก ไซเนาะ Si ซิลิคอน Ma แมกนีเซียม แต่ชื่อย่อธาตุของแมกนีเซียมคือ Mg Ma นี่เขาเอามาจาก2ตัวแรกที่เป็นเขียน MAGNE เนาะ ดังนั้น ถามว่า อ้าวแล้วหนูจะจำไงคะ ไซอัลไซมาชื่อคล้ายกันจังเลย จะรู้ได้ไงว่าเปลือกโลกชั้นนอกกับชั้นใน มีหินชนิดไหนเป็นองค์ประกอบ ครูมีหลักการจำง่ายๆมาให้หนู ครูจะจำ ชนิดเดียวอีกชนิดหนึ่งครูก็อีกชนิดหนึ่งเป็นอะไรก็รู้อยู่แล้ว ไซเหมือนกันครูไม่จำครูดูตัวต่อไปค่ะตัว A ตัว A ของครูเนี่ยครูนึกถึงภูเขา ตัว A คือภูเขาเนาะดังนั้นภูเขาควรจะ อยู่ในเปลือกโลกชั้นนอกหรือชั้นใน เรามองเห็นภูเขามองเห็นสูงสูงมองเห็นทวีปต้องเป็นเปลือกโลกชั้นนอกอยู่แล้วดังนั้น SIAL ไซอัล คือเปลือกโลกชั้นนอกเปลือกโลกส่วนบนหรือบางคนบอกว่าไม่ค่ะหนูจะจำว่าตัว A มันสูงเป็นภูเขาสูงตัว A มันมาก่อนมาอยู่ชั้นบนอะไรก็ได้แต่ให้หนูจำได้ละกันว่า เปลือกโลกส่วนที่เป็นทวีปเนี่ยมีกลุ่มหินไซอัลเป็นองค์ประกอบ นะคะ โอเคต่อไปมาดูในส่วนถัดไปส่วนถัดไปก็คือส่วนเนื้อโลกค่ะเนื้อโลกจริงๆแล้วเขาจะเรียกเนื้อโลกก็ได้หรือ mantle ก็ได้ เขาก็จะแบ่งอีกแหละเป็นเนื้อโลกส่วนบนกับเนื้อโลกส่วนล่างแต่ว่าไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากให้หนูรู้ไว้ว่าเนื้อโลกส่วนที่อยู่ใต้ส่วนที่อยู่ติดกับเปลือกโลกตรงนี้ค่ะจะเป็นของแข็ง นะคะก็ประกอบด้วยหินแร่ธาตุหลายชนิดเช่น ultrabasic peridotite เป็นหินอัคนีเป็นหินอัคนีเพราะอะไรเพราะว่าในบริเวณนี้มันจะมีแมกมามันจะมีหินหนืดอยู่ด้วยซึ่งพอมันเย็นตัวลงมันก็จะกลายเป็นหินอัคนีอย่างที่เราเดี๋ยวจะได้เรียนในเรื่องทรัพยากรธรณีต่อไปเนาะ มีอุณหภูมิสูงมากเป็นพันๆองศา นะคะ ในขณะที่เนื้อโลกส่วนล่าง ก็จะเป็นในส่วนที่ถัดลงมาใกล้ๆกับแกนโลกละ นะคะ โอเค แต่จริงๆแล้วมันเป็นของแข็งที่ไม่ใช่เป็นของแข็ง ไม่ใช่เป็นของแข็ง แบบแข็งจริงๆอะค่ะเป็นของแข็งแต่ว่ามันโดนหลอมเหลวมันกลายเป็นหินหนืดเขาจะมีคำเรียกว่าเป็นของแข็งเนื้อนิ่ม นึกถึงลาวานึกถึงแมกมาอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่ในชั้นเนื้อโลก นะคะ ต่อไปชั้นแกนโลกแกนโลกครูบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่ามันมี2ชั้นใช่ไหมแกนโลกชั้นในกับแกนโลกชั้นนอก หนามากด้วยหนาตั้ง 3,000 กว่ากิโลเมตรเนี่ยเมื่อกี้เปลือกโลกครูบอกว่าหนา10กว่าเมตรเนาะ10ไม่ใช่10กว่าเมตร10กว่ากิโลเมตรไม่ถึง100เมตร ตรงเนื้อโลกก็จะ 2,000 กว่ากิโลเมตรแต่แกนโลก2ชั้นรวมกันหนา 3,000 กว่ากิโลเมตรเลย แกนโลกแบ่งออกเป็นแกนโลกชั้นในแล้วก็แกนโลกชั้นนอกแกนโลกชั้นในอยู่ในสุด แกนโลกชั้นนอกก็อยู่บริเวณนี้ ให้ทายก่อน2อันนี้ค่ะ มีส่วนที่เป็นของแข็งกับส่วนที่เป็นของเหลว ถ้า ให้หนูเดาว่าระหว่างแกนโลกชั้นนอกกับแกนโลกชั้นในใครควรจะเป็นของแข็งมากกว่ากัน ลองนึกตามเซนส์นักวิทยาศาสตร์ของหนูเลยลูก แก่นโลกชั้นในอยู่ในสุดโดนเบียดโดนบีบโดนอัดโดนแรงกระทำโดนแรงเบียดเบียดเบียดเข้าไปดังนั้นตรงกลางนะคะแก่นโลกชั้นในจะเป็นของแข็งที่มีความหนาแน่นมากด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมี อุณหภูมิมีความดันมีการบีบการทับทำให้ตรงนี้มีความหนาแน่นมากเมื่อมีความหนาแน่นมากก็จะเป็นของแข็ง ในขณะที่แก่นโลกชั้นนอกก็ไม่ได้เป็นของเหลวนะไม่ได้เป็นของเหลวแบบน้ำแต่ก็จะมีลักษณะ ในส่วนที่เป็นของเหลวแบบหินหนืดแบบเป็นหินหนืดนะคะเป็นของเหลวแบบนิ่มนะคะ ส่วนที่หนูต้องรู้เพิ่มเติมก็คือทั้งแก่นโลกเนี่ยค่ะมีธาตุที่เป็นองค์ประกอบหลักที่หนูต้องจำได้ คือมีแร่ธาตุเหล็กและนิกเกิล เป็นธาตุที่เป็นองค์ประกอบหลักเลย นะคะ จำง่ายๆคือมันเป็นแร่เป็นโลหะที่ มีความหนาแน่นมีความหนักเนี่ยค่ะมันก็จะโดนดัน ไปอยู่ตรงกลางเปลือกโลกไปอยู่ตรงกลางโลกนะคะ มีอุณหภูมิสูง กว่าเปลือกมีอุณหภูมิสูงกว่าองค์ประกอบของโลกชั้นอื่นๆ อุณหภูมิสูงกว่าเนื้อโลกอุณหภูมิสูงกว่าเปลือกโลกแน่นอน นะคะมีความหนาอุณหภูมิเพิ่มขึ้นตามความลึกยิ่งลึกมากยิ่งมีอุณหภูมิมาก แล้วนักวิทยาศาสตร์รู้ได้ไงว่า ยิ่งลึกยิ่งร้อนว่าใต้โลกมีความร้อน เราจะเห็นได้จากสิ่งที่ แสดงออกมาบนโลกเช่นอะไรเช่นภูเขาไฟระเบิดน้ำพุร้อนอะไรเงี้ยค่ะ นะคะเปลือกโลกและเนื้อโลกเป็นของแข็งส่วนแก่นโลกชั้นนอกแก่นโลกชั้นนอกเป็นของเหลวแต่ก็ไม่ได้เป็นเหลวแบบน้ำครูบอกแล้ว แก่นโลกชั้นนอกเป็นของเหลวก็จริงแต่ มีเป็นของเหลวที่ยังมีความ คงตัวได้อยู่แต่แก่นโลกชั้นในเป็นของแข็งมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ องค์ประกอบของโลกที่เราจะต้องรู้โครงสร้างโลกนะคะ ง่ายๆลูกไม่ยาก เดี๋ยวถัดไปคลิปต่อไปครูก็จะมาอธิบายการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกเนาะแล้วก็ตามด้วยทรัพยากร ดินหินแร่น้ำ นะคะ ให้หนูอ่านรายละเอียดในหนังสือด้วยนะคะเพราะว่าบางอย่างครูก็พูดข้ามๆไปเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะแล้วพบกันนะจ๊ะ